บทที่สามสิบห้าพูดจากใจเอาละข้าคงต้องไปแล้วนี่ถ้าการไปไหนมาไหนของข้าไม่มีพิธีรีตองมากขณะนี้ข้าก็จะมาดูการก่อสร้างวัดนี้กับเจ้าทุกวันเพราะมาแล้วข้ามีแต่ความปิติสุขเขาพูดพร้อมกับหันหน้ามาทางไกรสอนพยาค่ะไกรสอนตอบรับ นี่ท่านอมาตถ,ถ้าข้าตายเมื่อไหร่เจ้าจงใช้วัดแห่งนี้จัดพธิธีศพของข้านะข้าจะขอให้วิญญาณของข้าได้อยู่ใต้ร่มระบรมีขององค์พระศรีอริยะเมตรตรเขาหันไปพูดกับอมาตอีกครั้งพร้อมกับทำท่าจะลุกขึ้นยืนพระองค์พูดอะไรเยี่องนั้นพระเจ้าค่ะไม่สู้จะเป็นมงคลน,นักอมตคนสนิทต,ตอบ เจ้าไม่ต้องพูดเอาใจข้าดอกข้ารู้ตัวข้าดีวัยของข้าก็ล่วงเลยเข้าไปสู่ช่วงปลายแล้วเจ้าทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกันพระองค์กําชับรับด้วยกล้าวพียาค่ะอำมาตยตอบอีกพอเห็นพระอินทราชาลุกขึ้นยืนทุกคนที่อยู่ในสถานที่นั้น ต่างก็กุลีกุจอตามหน้าที่ของตนเองนางสนมก็เข้ามาประคองอัมมาเสนาบดีต่างก็คลานไปที่ประตูทหารองครักษ์ที่หน้าประตูก็ตะโกนแจ้งว่าพระอินทราชาจะเสด็จกลับแล้วเสียงสั่งการคนที่อยู่ข้างนอกอุโบสถเสียงเจ้าหน้าที่แบกเกี้ยวพระที่นั่งก็ดังพุบพับขึ้นทันทีฉันไปละนะ วันนี้เพลาคำ่ำเข้าไปพบข้าหน่อยข้ามีเรื่องจะสนทนากับเจ้าหลายเรื่องเลยพระอินทราชาหันมาพูดกับไกลอนหลังจากยืนขึ้นแล้วรับด้วยกล้าวพี่ยค่ะไกลอนตอบไกลอนยังคงนั่งหมอบอยู่กับพื้นอย่างนั้นและทันทีที่พระอินทราชาก้าวเดินทุกคนที่ไม่มีหน้าที่อะไร ็ยกมือพนมขึ้นเหนือหัวเพื่อถวายบังคมพร้อมกับกราบพร้อมกันว่าขอเจ้าเหนือหัวทรงพระเจริญท่านโพเชครับนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจอกับโคฮารุใช่ไหมครับแล้วถ้าผมอยากรู้เรื่องราวแบบรวบรัดเลยจะต้องทำอย่างไรครับผมถามเธอก็กำหนดรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเธอเองกับหล่อนต่อไปได้เลย แต่มันจะเป็นภาพที่เห็นจากสายตาของไกลอนเท่านั้นนะเธอจะไม่สามารถเห็นภาพจากสายตาของหล่อนได้เขาตอบพอท่านโพเชพูดจบผมก็ลองกำหนดตามที่เขาบอกว่าต้องการจะเห็นเรื่องราวระหว่างไกลอนกับโคฮารุในความรู้สึกก็บอกทันทีว่าเวลาผ่านไปอีกเกือบหนึ่งเดือนกว่าที่ไกลอนจะได้พบหล่อนอีกครั้ง เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่บ้านของเขาซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในเขตพระราชฐานแต่เป็นคนลาฟากับพระราชวังของพระอินทราชาวันนั้นเป็นวันก่อนการสมโพธองค์พระศรีอริยเมตรตรที่ไกลสอนปั้นขึ้นประมาณสองเดือนพระอินทราชาโปรดให้นางสนมนำเสื้อผ้าที่จะใช้สวมใส่ในวันงานมามอบให้เขา ซึ่งนางสนมคนนั้นก็คือโคฮารุหล่อนเดินทางมาด้วยตัวเองทางเรือเธอนำขึ้นมาที่ลานกลางบ้านพร้อมกับพานเงินขนาดใหญ่ที่มีชุดนั้นวางอยู่ข้าได้รับมอบหมายจากเจ้าเหนือหัวให้นำเสื้อผ้าชุดใหม่นี้มามอบแด่เจ้าโคฮารุ oh พูดกับผมขณะที่เข้ามานั่งในศา,าลารับรองเรียบร้อยแล้ว ขอบใจนะท่านแม่หญิงข้าฝากกราบทูลเจ้าเหนือหัวด้วยว่าข้าทราบซึ้งในพระมหาการุณาที่คุณของพระองค์ยิ่งนับไกลสอนพูดเมื่อได้อยู่ใกล้เธอผมจึงเห็นความงามของเธออย่างถนัดผิวของเธอขาวละเอียดเนียนไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปกลิ่นของน้ำอบและแป้งร่ำ ที่หอมฟุ้งยามที่มีสายลมพัดมาประทะกายเธอเสียงของเธอนุ่มนวลอ่อนหวานกิริยามารยาทงดงามสมกับเป็นนางสนมที่คอยปรนิบัติพระราชาเจ้าโปรดลองสวมใส่ดูก่อนหากไม่พอดีข้าจะนำกลับไปแก้ไขให้เสื้อชุดนี้เป็นฝีมือการปัดเย็บของข้าเองโคฮารุพูด ได้ขอรับท่านแม่หญิงไกรสอนตอเรียกข้าว่าอุสาวดีก็ได้ไม่ต้องเรียกข้าว่าท่านแม่หญิงหรอกท่านไกรสอนเธอพูดได้ขอรับแม่นางอุสาวดีงั้นข้าขอเอาเสื้อเข้าไปลองก่อนนะไกรสอนตอไม่นานผมก็ออกมาจากห้องพร้อมสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ทั้งตัว เป็นเสื้อแขนยาวคอจีนและผ้านุ่งแบบจงกระเบนมีผ้ารัดเอวอีกหนึ่งผืนผ้าที่ใช้ตัดเย็บเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียดทอด้วยลวดลายกระจังผ้านุ่งเป็นสีน้ำเงินกรมท่ามีสีเหลือบออกม่วง่วงส่วนเสื้อเป็นสีครีมอ่อนค่าดูดีมากเนื้อผ้านุ่มเนียน แวววาวดูพิเศษหรูหราจริงๆขอบใจแม่นางมากที่อุตส่าห์เป็นธุระให้ไกรสอนกล่าวชมผ้านี้เป็นผ้าไหมที่สั่งจากต่างประเทศนะมันจึงนุ่มนวลกว่าผ้าไหมของเราแต่เอ๊ะรู้สึกว่าแขนจะยาวไปหน่อยท่านไปถอดมาเดี๋ยวข้าจะสอยขึ้นให้วันนี้เลยหล่อนเสนอ พวกเจ้าไปพักผ่อนที่ท่าน้ำรอข้าก่อนก็ได้ข้าจะใช้เวลาสักระยะในการแก้ไขเสื้อให้ท่านไกลสอนหล่อนหันไปบอกกับผู้ติดตามและนี่จึงเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สนทนากันแบบสองต่อสองผมคิดในใจว่านี่ถ้าหล่อนรู้ว่าไกลสอนคือคู่รักของหล่อนที่รอจะได้เจอกันในโลกอนาคต ก็คงจะดีเราจะได้ไม่ต้องแจ้งทําเป็นไม่รู้จักกันผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกของโคฮารุขึ้นมาแล้วว่าเธอรู้สึกอย่างไรในครั้งแรกที่ได้เจอผมตอนนี้ผมได้แค่ส่งกระแสะความคิดไปให้กับไกรสอนเพื่อบอกกับเขาว่านี่คือเนื้อคู่ของเขาในอนาคตแม่อุสาแม่อุสาข้าข้าข้า มีอะไรจะบอกกับออืมอืมมไกรสอนเหมือนจะพูดอะไรออกไปแต่ก็หยุดเจ้ามีอะไรหรือหล่อนถามหลังจากที่ไกรสอนพูดทิ้งระยะเออข้าไม่พูดดีกว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่พูดความในใจเจ้านี่พิกลจริงๆ เจ้าจะพูดอะไรฝากบอกอะไรสับใครก็พูดมาเถิดหากเป็นสิ่งที่ข้าช่วยได้ข้าก็ยินดีหล่อนเสนอข้ากําลังลังเลว่าจะพูดสิ่งที่มันผุดขึ้นในใจของข้าออกไปดีหรือไม่เขาพูดหลังจากที่ไกรสอนพูดแบบนี้ผมก็ส่งกระแสความคิดไปหาเขาว่าพูดออกไปเลยไม่ต้องกลัว หลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงความคิดของเขาตอบกลับมาว่าจะดีหรืึเธอคือนางสนมของเจ้าเหนือหัวที่มีพระคุณต่อข้านะผมจึงตอบกลับไปในความคิดของเขาว่าอย่าลังเลเลยทําตามที่ข้าบอกเธอพูดมาได้เลยข้ายินดีรับฟังนางอุสาวดีพูดเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ ได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะพูดแล้วนะที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำข้าจะใช้ความรู้สึกหรือนิมิตเป็นเครื่องนำทางให้ข้าทำผลงานที่เจ้าเห็นทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เกิดจากความรู้สึกเหล่านั้นเขาพูดแล้วมันเป็นเยี่ยงใดและเจ้ากำลังจะหมายความว่ากระไรหล่อนถามต่อ ถ้าจะให้ข้าเชื่อความรู้สึกของข้าณนะขณะนี้และบอกความรู้สึกนี้ออกไปกับเจ้าได้โปรดอย่าเคืองข้านะเขาพูดข้าสัญญาว่าจะไม่เคืองเจ้าบอกมาได้เลยหล่อนต่อความรู้สึกของข้าบอกว่าเจ้าคือเนื้อคู่ของข้าแต่จะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนในอดีต หรือในอนาคตข้าก็มีอาจรู้ได้เขาตัดสินใจพูดตามความรู้สึกหล่อนนิ่งเงียบและดูเหมือนว่ากำลังคิดอะไรอยู่ท่านโพเชครับผมรู้สึกเหมือนว่าไกลสอนจะรับรู้และโต้ตอบกับผมได้นะครับผมถามท่านโพเชขณะนี้ เธออยู่ในสถานภาพที่เป็นจิตวิญญาณส่วนเขาอยู่ในสถานภาพที่เป็นจิตสำนึกถึงแม้ว่าเธอจะมาจากโลกอนาคตแต่เธอก็เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณทั้งหมดของเธอเขาอธิบายอืมถ้าอย่างนี้ผมก็สามารถดนใจอะไรเขาก็ได้น่ะสิครับผมถามได้แน่นอนเพียงแต่เขาจะทำตามเธอหรือไม่เท่านั้นเขาตอบ